มาแต่หาลูกครับผม มาแต่หาลูกสาว แต่หาลูกสาว กำลังมาฮอด ลูกเอิ้นรถโบ้ให้ตะกี้ มาตั้งแต่พู้นแจ้งวัฒนะ นั่งรถเลยไปหั้นว่าสิไปนวด นวดคอบ่าไหล่นะ เพราะว่าปวดสะบักมานี่สองสามเดือนล่ะ จนแขนชาแล้วนะ ข้างซ้าย ไปกับลูกคุมซื้อเสื้อผ้า คุมซื้อเสื้อผ้าให้ เพราะว่าว่าสิบ่เอา เพราะว่ามันแพงเสียดายเงินน่ะนะ ลูกก็คุมเอา ก็เลยเอาก็เอาวะ กับรองเท้าเบิดประมาณห้าพันแล้ว กางเกงขาสั้นไว้ท่าใส่นอนใส่อยู่บ้าน สามตัวก็ตัวละสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็เสื้อ เสื้อแขนยาวกันหนาว ลูก ลูกหยิบให้เอามาใส่พอดีพอดีเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็รองเท้าผ้าใบคู่ละสองพันเก้าร้อยมั้ง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือสองพันแปดร้อยห้าสิบนี่แหละ รวมถุงเท้านำก็ตกสามพัน ถุงเท้าสามคู่เกือบห้าร้อย สามคู่สี่ร้อยกว่าบาทถุงเท้า บ่เอาแล้วลูกหยิบให้เลย ลูกคุมเอา แล้วก็ผลไม้ บักสีดา แล้วก็เนื้ออิหยังบุลูกเขยเอาให้ แล้วก็ลูกเขยก็พาไปกิน ชาบูชิอยู่เซ็นทรัลบางใหญ่ อืม มันได้ล็อกประตูตั่วนี่ ว่ามันล็อก แล้วก็ให้ค่ารถ ตอนไปก็ให้ลูกสาวให้พันหนึ่ง ตอนกลับลูกเขยให้พันหนึ่ง เอ้อ บ่อยากเอาปานใดดอก เกรงใจลูก โอเคครับผม หา โทรไปหาหมอนวดก่อน ปวดไหล่แรงปวดสะบัก ปวดจนแบบแขนชาน่ะ ปวดอีหลีบ่เซาจักเทื่อ ไปนวดสองเทื่อแล้วก็บ่เซา ไปนวดหมอใหม่บ่ โอเคครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้ลูกผู้ข้ามีความสุขความเจริญเด้อ ฮักกันแพงกันเด้อ สาธุ